คืนที่ฝนตก แล้วก็มี44อีกแล้ว Let's go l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 et's go ไม่มีอะไรนะเต้นเมื่อกี้มันเป็น emote Let's go let's go ไม่ใช่ Nemesis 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 บ้านเล็ก มันไปต้นเกมมันไปที่เพื่อนเกิดต้นเกม ปั่นอยู่บ้านเล็กสเปก เติ้ล รับไม่ได้ กำลังวิ่งไปนะ โอ้ลีชิต เกิดเหตุปะทะกันที่บ้านใหญ่ แข่งใจไว้เพื่อน กำลังมาช่วยแล้ว โอ้ she's tunneling she's tunneling bro she's tunneling มันซ้ำเพื่อน
หัวข้าว
ไม่ได้กิน
ซ้ำสุดว่ะคนเนี้ย ซ้ำสุดเหมือนไปโกรธใครมา ว่ามันมาหาผม มันมาหาผม มาหาผม เดินดูไว้เติ้ลดูช็อตนี้ไว้ดูช็อตนี้ต้องเป็นไฮไลท์ละ ตาลงยูซูเปอร์ ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์ กลับไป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  Tunneling is tunneling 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 สวย is tunneling บล็อกเพื่อนบล็อกเพื่อน มากันก่อนจากบล็อกมาร์ค มาร์ค และนี่ก็คือ ผลของการซ้ำนะฮะแล้ว โอ้ โอ้ย
ไม่ไหวหรอ
พบกับด่านอะไรก็ไม่รู้ผมได้ balance ว่ะกับดิ้นฮุกกับเดจาวู
ผมมี ยกไม้
ปั่น2-1 สเต็ปนักแข่ง ดีเจียนดีเจียนดีเจียน ดีเจียน กำลังเดินไป ล่างกลางแต่ไม่ใช่ฝั่งมาร์ค ล่างกลางล่างกลาง เจอผมเจอผม ลากผมลากผมลากผมผมลากขึ้นบนละ
โอเค
ลากผมลากผมลากผม อุ้ย อุ้ยตันโนวัน เป็นเรื่องละ โอ้เลย gosh oh my gosh oh my gosh ติดโนวันวะ ทิ้ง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  แนะนำว่าอย่าไปพับ แบบยังไงอะ ใช่ไหมมันมีโทเทมแบบกระโดดข้ามไม้ไม้ล็อกกระโดดข้ามหน้าต่างล็อกอะ
โทเทมใช่ไหม
ใช่ใช่มันเป็นโทเทม แนะนำว่าพับไม้อย่าไปตันมันเด้อโดนทูแท็บเด้อ อะไรน้อง พี่เจอมาก่อนนะ สเต็ปแบบนี้พี่เล่นมาก่อน เฮ้ยเพื่อนเล่นมาแล้ว oh my gosh oh my gosh โอ้ มันจะเล่นสไตล์แบบว่าจิ้มให้เราตันมันวะ ผมไม่ค่อยหวั่นเท่าไหร่หรอก เพื่อนมันมา I'm sorry sorry พับ safe หมดเหรอ พับ safe หมดอ่ะไม่สนหรอก ไม้พงไม้ไผ่ ไม้ผู้ดงไม้ผู้ใด
ไม้หมดแมปบายพ็อปคุก
<laughs> มาอันนี้มาเยอะมาตรงมาหมดอะไรล่ะ เรียบร้อยไม่มีไม้เล่นวะนะตรงนั้นอ่ะ
ผมรู้อยู่
เดี๋ยวผมช่วยผมมีดิ้นฮุกเดี๋ยวผมมีดิ้นฮุก อ่ะช่วยเลยก็ได้มีคนวิ่งไปละ
อยู่ไหนวะมีเสียงอยู่กลางแบบ เสียงมันอยู่กลางแบบอะ ใช่ปะ โอ้ เล่นหน้าต่างได้เล่นหรือว่า ถ้าพับไม้พับเซฟไปเลย <laughs> โอ้จริง
ที่กลางแบบ
มาโดนสุย
แจว
ผมรอช่วยให้ผมรอช่วยให้ ผมมีดินฮุก
ป๊อปเดินซ้ายสุดเลย
มันมานี่
ใช่มันไป
โอ้ยมันเดินผ่านผมไปเมื่อกี้
ชื่อบูนชื่อบูน
สวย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  แล้วผมวิ่งมาแบบพระเอกช่อง7เฮ้ยผมมีไอ้นี่ด้วยนี่หว่าไอ้สวดแล้วมันจะผุพังอะแต่ผมไม่ได้ไปสวดอะ วิมันมีนี่ฮิวช้า ฝั่งนี้เพื่อน Let's go let's go let's go baby มาเพื่อน ปั่นกลางแบบเดียว ตามเพื่อนมาติดติด <clears throat> สเต็ป2-1เดี๋ยวผมไปปั่นเครื่องขวาให้ มันไม่เอาหรอวะ มันไม่มีไม้
แหวนใกล้พ็อป
อือฮึ
ไม่ไปไม่ไปไม่ไป
ช่วยได้ปะ น่าจะรีบกลับไปที่เครื่อง อยู่อย่างช้า โอ้เป็นเรื่องแล้ว โอ้เดินติดว่ะ ถ้าผมเล่น 50-50 ไง ผมเล่น 50-50 โอ้โห ไม่เสร็จสักที ขวา ไป
คุณเห็นผมเปิดประตู
เห็น
โดดเลย
มาร์คเราอยู่ฝั่งนี้เพื่อน <laughs>
มาได้
ไม่ได้เพื่อนมันกระจุกกันอยู่เลย ไก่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 เฮ้ยผมมีดิ้นฮุกเนี่ยว่ะ
ก็มีดิ้นโฮก ผมก็บอก
แต่ผมไม่มีคนบล็อกอะเลย
คุณวิ่งมาเดี๋ยวผมรับ
มาแล้ว วิ่งมาห้องช้อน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 หนึ่งสองสามเร็ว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  ผมอ้อมไปแล้วผมอ้อมไปแล้วผมอ้อมไปแล้วผมอ้อมไป
ทางไหนเนี่ย
ทางไหนไม่รู้ สักทางหนึ่ง มันดักมันดักมันดัก ดักผมมาดักผมมาดักผมผมไปตรงบนผมไปตรงบน มาตรงบนผมมาตรงบน
โอเคโอเค
บล็อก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  W L W L เฮ้ย เอ้ยรอดเหรอ โอ้